คืออย่างนี้มี เอฟ ซี เขาก็ถามป๋าบอกป๋าคะการถ่ายรูปติดรั้วหรือติดหน้าบ้านของคนคนหนึ่งเนี่ยมันผิดกฎหมายด้วยเหรอคะป๋า มันทำได้ไหมคะป๋าเห็นเขาบอกเขาจะแจ้งความดำเนินคดีเขาจะฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการถ่ายภาพบรรยากาศอะไรก็แล้วแต่ในที่สาธารณะเนี่ยแล้วมันไปติดภาพ นะมันไปติดรั้วบ้านใครมันไปติดประตูบ้านใครมันไปติดคนในบ้านคนนั้นคนนี้กำลังทำนู่นนี่นั่นเนี่ย เป็นการถ่ายภาพธรรมดาปกตินะครับก็ก็เขาเรียกว่ามันขาดอะไรครับ วิธีการถ่ายรูปคือเราต้องมีเจตนาที่ต้องไปถ่ายแต่เราเจตนาของเราที่ต้องการถ่ายคือถ่ายภาพบรรยากาศถ่ายภาพวิวนะครับถ่ายภาพควายถ่ายภาพหมาสุนัขอะไรอย่างเงี้ย นะครับนั่นเจตนาของเรานะครับเจตนาคือองค์ประกอบอะไรครับมันจะความผิดมันต้องต้องครบองค์ประกอบ นะองค์ประกอบภายนอกนั่นคือการกระทำองค์ประกอบภายในคือเจตนา ดังนั้นเนี่ยนะครับเราไปถ่ายติดบ้านใครก็ไม่รู้ไปติดติดถ่ายงูเขียวใครก็ไม่รู้ไปติดถ่ายติดโดนใครก็ไม่รู้แล้วจู่ๆก็บอกโอ้โหภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่ายังไงครับปรากฏว่าทำให้ คนบางคนนึกได้บอกเอ้านี่ไอ้เหี้ยประธานนี่ว่าไอ้สัตว์เอ้ย คลิปนี้เหลืองอีกแล้วครับท่าน <laughs> นี่ไปไอ้ห่านมันประธานนี่ว่าเอ้าไอ้หน้าเหี้ยนี่ไปทำอะไรตรงนั้นเรา เออไปขุดหลุมฝังเงินหรือไงหรือไปขุดหลุมเอาเงินขึ้นมา แล้วปรากฏว่าคนโพสต์เนี่ยเขาก็โพสต์ไปก็บอกบรรยากาศสวยค่ะเห็นวิวแล้วคิดถึงบ้านจัง นะครับอะไรแบบนี้แล้วใต้คอมเมนต์ก็เสือกมีการด่ากันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าการถ่ายภาพใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะเป็นถ่ายเราอ่าเป็นการถ่ายภาพเพื่อเก็บบรรยากาศเก็บโมเมนต์ต่างๆเอาไว้เนี่ยนะครับ เอ่ออันนี้ไม่มีความผิดนะฮะตามกฎหมายไม่มีความผิดแล้วถ้าเกิดเราต้องการเอาไปลงหรือภาพนั้นไปติดภาพบุคคล ระดับ วี ไอ พี ระดับประธานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้บริษัท ครีมฟอกหน้าตางูเขียวเนี่ยนะครับแล้วเราไปลงเวลาลงแล้วก็ลงสวยๆครับแฮชแท็กสวยๆ เห็นภาพนี้แล้วคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่บ้าน ภาพนี้สวยไหมคะ อีสานบ้านเฮา ส่วนข้างล่างคอมเมนต์จะไปดงไปด่าก็ช่างแม่งไม่เกี่ยวกับเรา จริงไหม คือคุณอย่าไปจั่วหัวแบบ ดูสิเห็นตัวเหี้ยเดินไหม นี่ถ้าคุณจั่วหัวแบบนี้คุณขึ้นแฮชแท็กตรงนี้ขึ้นมานะโอ้ยคอมเมนต์คุณจะบานเลยเป็นพัน แต่ว่าคุณก็สุ่มเสี่ยง แต่ถ้าคุณเอาไปลงถ้าเกิดติดตัวติดตัวไอ้นั่น วี ไอ พี หรือติดตัวไอ้ประธานนี่นะแล้วก็แฮชแท็กขึ้นไปบนหัวว่า นะครับโอ้ยคิดถึงบรรยากาศเก่าๆบ้านเฮา คิดถึงอ่ะคิดถึงผู้สาว คิดถึงพออีพออีแม่ นะคิดถึงเฮาคิดถึง เสี่ยวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นการบรรยายถึงความความหลังคิดถึงเราอยู่ต่างจังหวัดบ้านเราอยู่อะไรครับอยู่สกลนครอยู่นครพนมตัวมาทำงานกรุงเทพ พอพอได้มีโอกาสกลับบ้านไปก็มีการเก็บภาพบรรยากาศเก่าๆนั่งรถขับผ่านก็ถ่ายภาพตามตามวิวริมสองข้างทางนะครับแล้วเผอิญไปติดใครก็ไม่รู้เข้ามาช็อตหนึ่ง แล้วเผอิญรูปนั้นเป็นรูปที่แบบโอ้ยคมชัดมาก นะครับแล้วก็อะไรฮะไม่ต้องไปแต่งสีไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มก็ไปโพสต์ พอไปโพสต์เสร็จแล้วไปไงครับ นะฮะพอไปโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ อ่าบอกว่า เห็นภาพนี้แล้วคิดถึงบรรยากาศเก่าๆรักแม่ขึ้นมาทันที โพสต์แค่นี้พอ ส่วนข้างล่างเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปสนใจ ข้างล่างจะเป็นจะตายร้ายดียังไงกูว่าแม่งเพียบอะนะครับแม่งเพียบแน่ๆถ้าเห็นประธานเนี่ยต้องเพียบนะครับเออนะ เสร็จแล้วเป็นยังไงอะทีนี้ ก็มีการพอท่านประธานเห็นบอกโอ้ยเห็นไหมภาพนี้มีมีรูปกูกูไม่ยอมข้างล่างคอมเมนต์เพียบเต็มเลย ไปแจ้งความดำเนินคดีฐานเลยครับ นะไปแจ้งฐานผมจะไม่บอกปล่อยให้แม่งไปแจ้งเอาเพราะผมรู้ว่ามันโง่ ผมรู้ว่าคนคนนี้แม่งโง่ ไม่พูด ไปแจ้งเสร็จปุ๊บนะฮะก็ไปสู้กันที่อะไรครับก็ไปสู้กันที่ศาล เผลอๆไม่ถึงศาลด้วยชั้นพนักงานสอบสวนก็สั่งไม่ฟ้องแล้ว ชั้นพนักงานสอบสวนมีความเห็นทางคดีสั่งไม่ฟ้อง เพราะเป็นการถ่ายภาพมีการบันทึกขึ้นมามีการไอมีการแฮชแท็กข้อความไป เห็นภาพนี้แล้วนึกถึงบรรยากาศเก่าๆรักแม่ขึ้นมาทันทีจากลูกผู้กตัญญู นะอะไรหรือจากลูกผู้ไม่เคยพาแม่ไปทิ้งที่ไหนอะไรแบบนี้ นะก็จบนะครับเพราะว่าเราขาดเจตนาชัดเจนนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยนะครับ เอ่อใครจะคอมเมนต์ก็รับผิดชอบกันไปแต่การคอมเมนต์ก็ต้องอะไรครับมันก็ต้องระมัดระวังนะ เอฟ ซี นะเป็น เอฟ ซี ช่องป๋าเนี่ยต้องระมัดระวังต้องรู้ทันกฎหมายต้องรู้เล่ห์เหลี่ยมไอ้คนพวกนี้ โอ้โห แหมนึกว่าถ่ายติดเฮียอะไรอย่างเงี้ย นึกว่าถ่ายติดเฮีย นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันจะเอาประประประเด็นนี้มาว่าโอ้โหเห็นรูปกูแล้วบอกเฮียทันทีเลยเหรอบอกเปล่านึกว่าถ่ายติดเฮีย กูไม่ได้บอกว่าแหม ติดเฮียชัดๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ นึกว่าถ่ายติดอะไรวรนุช อะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องแบบเฮียจังๆก็ได้มันอาจจะไม่แรงแต่ว่าคือฟังดูก็รู้ว่ามึงอะไรอย่างเงี้ย คุณวรนุชใช่ไหมครับกูละสงสารคนที่ชื่อวรนุชทะเบียนราษฎร์เขาบ่นชิบหายเลยที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตบอกคนที่ชื่อวรนุชเนี่ยเขาเดือดร้อน เขาเดือดร้อนเพราะไอ้เหี้ยรัฐบาลเสือกไปเปลี่ยนชื่อจากเหี้ยเป็นวรนุชดีนะมึงไม่เปลี่ยนเป็นสรพงษ์ จุกรู ถ้าเปลี่ยนเป็นสรพงษ์เมื่อไหร่นะแม่งวุ่นวายกันเลยทีนี้ <laughs> มึงก็บอกเท่ ต่อไปนี้เราจะเราจะเรียกเฮียเป็นชื่อจระเข้น้อยอะไรอย่างเงี้ยอ้าวโอเคมันไม่ชื่อตรงคนนี่มึงแม่งไอ้เฮียปัญญาไม่มีเสือกไปตั้งชื่อวรนุชแล้วคิดดูเดี๋ยวคนที่ชื่อวรนุชเขาเดือดร้อนนะก็ต้องไปอะไรไปเปลี่ยนชื่อ เอาบอกพี่พี่วรนุชไปไหนอ่ะคนที่เดินข้างก็มองเลยเอาไอ้เฮียนี่คุณเดินกับเฮียเหรอจุกลู่ <laughs> นะครับก็เป็นแบบนี้ดังนั้นไปถ่ายเถอะครับไม่มีความผิด ผมยืนยันตรงนี้ว่าสามารถถ่ายได้ต่อให้ถ่ายติดรูปมันเองเนี่ยและเอาไปโพสต์ก็ไม่มีความผิด ไม่มีความผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เรียกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้ นะฮะมันเป็นคำพูดของคนที่ไม่รู้กฎหมายมันเป็นคำพูดของคนที่วันๆไม่คิดที่จะทำมาหากินอะไรนะฮะวันๆก็หาแต่เรื่องไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนี่ไม่ได้หมายถึงใครนะไอ้ฮะนะครับถึงบอกอุ้ยดูสิพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีใครเราคนเดียวเท่านั้น นะดูสิแม่มันพูดถึงเราอีกแล้ว นะอย่าไปคิดไปเองนะครับอย่าคิดไปเอง นะครับทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงไอ้ที่พูดขึ้นมามันเรื่องสมมุติ สมมุติมันมีคนไปถ่ายภาพติดใครขึ้นมาสักคนมันเป็นคำถามที่ เอฟ ซี เขาถามมา เราก็ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงว่าเป็นใคร นะครับไอ้อย่างนี้อย่าคิดไปเองนะจกกรู <laughs> นะครับเสร็จแล้วเป็นยังไงล่ะทีนี้ พอไปเสร็จแล้วข้างล่างเขาจะด่าเขาจะคอมเมนต์ด่าเวลาคอมเมนต์ด่าก็ต้องสุภาพ เอาติดวรนุชมาด้วยเหรอ นั่นคุณวรนุชนี่ วรนุชมันชื่อคนนะ ฉะนั้นอะไรครับ ถ้าเกิดสมมุติวันชื่อวันชัยแต่เราเรียกมันว่าอะไรฮะวรนุชแล้วมันไปฟ้องเราอะดูสิมันหาว่าเราเป็นเฮียเปล่ากูคิดว่ามึงเป็นชื่อคนชื่อวรนุช เอามึงไม่ใช่ก็คือไม่ใช่สินะครับพอไม่ใช่แล้วเป็นยังไง มันพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยว่ามึงชื่อวรนุชอันนั้นเอาบัตรประชาชนมาดูสิมึงชื่ออะไรยกเว้นว่ามึงจะไปที่ว่าการอำเภอแล้วไปเปลี่ยนชื่อว่าชื่อ ข้าพเจ้าชื่อนายวรนุชแซ่เบ เอออย่างนี้ถ้าเรียกวรนุชเนี่ย หรือถ้าด่าวรนุชเนี่ยมึงใช่มึงเลยนะอ่าเราก็เรียกใหม่ไงเออ อ๋อ จะเข้น้อย <laughs> นะครับไม่ต้องห่วงครับถ่ายได้นะต่อให้ติดมันก็ถ่ายได้โพสต์ได้ลงได้ไม่ได้เป็นการละเมิดอะไรนะครับไม่มีการละเมิดใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันเป็นการขาดเจตนาภายในนะครับเอ่อนั้นองค์ประกอบของความผิดก็ไม่ครบเพราะไม่ครบก็ไม่สามารถที่จะกล่าวหาได้ มันประมาณนี้ถ้าจะมีหมายเรียกก็แค่หมายเรียกพยานถ้าใครได้รับหมายเรียกพยานก็ต้องโทรไปพบพนักงานสอบสวน นะครับว่าไม่สามารถไปได้และไม่สะดวกที่จะไปขอให้พนักงานสอบสวนเนี่ยส่งหมายเรียกพยานเนี่ยนะครับไปที่สถานีตำรวจท้องที่ที่เราอยู่ สมมติว่าเราอยู่ในท้องที่สน.สำเหร่นะครับแต่เหตุมันไปเกิดที่สภ.สภ.นครพนมนะครับก็ให้ที่สภ.นครพนมเนี่ยนะครับ ส่งหมายเรียกพยานไปที่สน.สำเหร่แล้วก็ส่งอะไรครับ อ่าส่งประเด็นที่จะสอบสวนตามมานะครับว่าจะสอบอะไรเราไม่จำเป็นต้องไป ในกรณีที่เป็นหมายเรียกพยานนะครับอันนี้ก็จะบอก เอฟ ซี เพื่อเป็นความรู้เผื่อใครได้หมายเรียก พยานแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลไปนะครับก็ขอให้เขาส่งประเด็นเข้ามาสอบในในพื้นที่ที่เรา มีภูมิลำเนาอยู่นะครับ ก็จบมีอยู่แค่นี้เองส่วนถ้ามันอยากจะไปจงจะไปแจ้งจะไปลื้อฟื้นนั่นใครเป็นคนนี้ไอ้คนนี้ด่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้คนนี้ถ่ายรูปผมแล้วผมเอารูปผมไปลงทำให้ผมถูกด่า ให้มันไปแจ้งครับ ให้มันไปแจ้ง แล้วเมื่อแจ้งแล้วถูก ถ้ามีคำสั่งไม่ฟ้องเนี่ยแล้วแจ้งความแม่งกลับเลยแล้วก็รวมตัวรวมตัวถือหุ้นใหญ่เลยนะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นใหญ่ร่วมแล้วก็แจ้งแยกย้ายกันไปแจ้งไอ้คนนู้นก็สอนอหนึ่งไอ้คนนี้ก็สอนอหนึ่งไอ้คนนู้นก็สพอหนึ่งไอ้คนนี้ก็สพตหนึ่งแจ้งให้แม่งเดินทางไปเรื่อยๆให้พวก เอฟ ซี ที่ชอบโอนตังให้มันให้แม่งหมดตัว ไอ้พวกหน้ามืดทั้งหลายไอ้ชี้แตงเมโป้ง เนี่ยไอ้พวกนี้ให้แม่งหมดตัว เดินทางไปแจ้งแม่งเรื่อยๆ นะครับคนหนึ่งก็แจ้งที่หนึ่งคนหนึ่งก็แจ้งที่หนึ่งเข้าสู่โครงการเที่ยวทั่วไทยไปกับไปกับใครครับไปกับประธานเจ้าของครีมตาครีมฟอกหน้าตางูเขียวต้องเล่นกันอย่างนี้ แต่ต้องเล่นกันอย่างนี้เลย วันๆไปทำมาหาแดกวันๆก็หาแต่เรื่อง ความรู้ก็ไม่มีนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรฮะ ป่าลายกาด นะแต่เจ้าของที่บอกบุกรุก มีแต่ร้านอาหารตามสั่งที่นางบอกบุกรุกทำไง มันมันจะบุกรุกได้ยังไงเราเราไม่ได้ไปบุกรุกนี่เราก็ยืนเราก็แค่ยืนอยู่บริเวณภายนอกเรายืนบนถนนทางหลวง เรายืนอยู่บนถนนหลวงแล้วเราก็สาดกล้องนะครับถ่าย speed shot นะฮะถ่ายปับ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  รวดเดียวจบแล้วไปคัดเอาทีหลังภาพไหนแม่งชัด แล้วก็ทำได้ไม่เกี่ยวครับ นะฮะบ้านนี้เมืองนี้เขามีก่อนมึงเกิดอยู่ไอ้สันขวาน โง่แล้วทำตัวฉลาดคนแบบนี้มีเยอะฮะ คนแบบนี้มีเยอะนะโง่แล้วทำตัวฉลาดโง่แล้วนั่งนิ่งๆไม่เป็นโง่แล้วต้องแสดงอะไรฮะแสดงกล้ามดาก โง่แล้วต้องแสดงกล้ามดากด้วยว่ากูยืนอยู่ตรงนี้นะก็เห็นกูรู้นะ รู้นะอย่างนี้ต้องรู้นะจุกรู้ <laughs> นะครับ เออ